ไปที่บ้านไหนไร เท่านี้นะบ้านเท่าที่กัน หลายบ้าน หลายบ้าน รวมกัน อ๋อ เป็นบ้านไม่ใหญ่ หนาวไหมพ่อเฒ่า หนาวหรือร้อน บ่หนาว พอดี อยู่ ขอนแก่นคือหนาวอย่างนี้ บ้านเราคือบ่หนาว โอ้ แปลกมันอยู่ใกล้ลูกระเบิดป่ะ นี่ยังบ่ทันได้ยินเสียง ปืนสักนัดอยู่เลย
จ้าจ้าคนของ
พูดจ้า ใจไว้ เก่งไว้ยืนขึ้นใจลูกโอ้ยืนขึ้นใจยืนขึ้นใจไว้เร็วเร็วเร็วเก่งแล้วเก่งแล้ว
รถรถรถ
เก่งแล้วเก่งแล้ว
รถเขาจะแก่มาแล้ว
ภาษาบ้านเราเรียกสุรินทร์ บอกภาษา เขียนว่าสุรินทร์ แม่มาสุรินทร์ จะเป็นสุรินทร์เลย
เอ้าไทบ้านใดเป็นไดนอนหลับบ่เมื่อคืน
โอ้หลับกลางอากาศ
บ่ได้จ๊ะแมวกลางดึกตัว
ไม่มีเวลาจ้ะ
สาธุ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  อย่ามาบ่อยมาก เดี๋ยวมันสั่งกัน เจอกันเท่านี้ได้อยู่ลูก อยู่ด้วยกันบ่อยๆไม่ได้หรอก ธรรมดาอยู่ด้วยกันบ่อยๆเป็นไงล่ะได้ยินเสียงปืน
เอาแม่ยับที่โตเซินแม่
แล้วข้างอากาศ
ยับที่เซินเอาเจ้ามุเจ้าแม่ของมัน เอาแม่เห็นรถแม่ก้าว โอ๊ยแม่เอาขนมมาแม่บอกใส่มันให้กับเรื่อง แม่ได้เอามัว แม่ได้เอามัว
เนะ ช่างภาพอยู่ เอามา แม่ไม่ลืม แม่ไม่ลืม ยายไม่ลืม จำชื่อไว้ ยายชื่ออะไรชื่อยายไม่ลืม จำได้แล้ว บอกยายชื่ออะไรชื่อยายไม่ลืมจบ ไปโรงเรียนมาลูกพระเจ้า มันไม่ออก
ไปต้องเอาเงินเอาใจบุญ
นี่มาจากไกลที่บ้านนี้ มาจากขอนแก่นโอ้มาไกลเลย
FC